เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในคลิปไกด์นะครับ พามาเอาชุดนะครับ เป็นชุดไร้เสียงนะครับ ชุดนี้มีชื่อว่านะครับ เป็นชุด คลุมทมิฬนะครับผม ก็โดยดีไซน์โดยรวมก็ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นผ้าคลุมนะครับเหมือน ผ้าคลุมโล่งหนอะแต่ว่าความพิเศษของชุดนี้มันเวลามันวิ่งนะครับ มันจะไม่ได้ยินเสียงเลย เห็นไหม คือวิ่งเงียบเลยนะครับ เหมาะสำหรับการเล่น PVP แล้วต้องการจะใช้ไป stealth ชาวบ้านประมาณนั้น ซึ่งก็เป็นชุดที่โกงนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่ค่อนข้างสวยด้วยเช่นกันนะครับ มาดูวิธีการเอาชุดดีกว่าว่า เราสามารถไปเก็บชุดตรงไหนได้บ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ต้องปลดล็อก map หิมะก่อนนะครับ ตาม quest จากนั้นเนี่ยมาเอาแผ่นศิลานะครับ ตรงแบบด้านบนนะครับ ป้อมปราการนะครับ ด้านบน พอได้ map พอได้ศิลาเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาที่แท่นยกนะครับผม เราใช้แท่นยกเลือกคำสั่งไปทางลับนะครับ มันจะมาโผล่ map นี้นะครับผม จากนั้นเนี่ย วิ่งตรงยาวเลยครับ ยาวแบบนี้จะค่อนข้างวิ่งยากหน่อยเพราะว่า มันจะค่อนข้างหนาไปด้วยหมอก มันจะมองไม่ค่อยเห็นทางนะครับ ก็พยายาม คลำทางไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างอันตรายอยู่นะครับ แต่ถ้าไปถึงมันก็จะ เป็นเมืองแบบนี้นะครับผมสามารถวิ่งไปเก็บได้เลย ซึ่ง วิธีการเก็บเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม reset ก่อน ตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ แถวแถวกลางเมือง เดี๋ยวไปรอตรงหน้าเมืองนะครับผม อ่ะอันนี้คือตรงหน้าเมืองนะครับผม นี่มาถึงจะประมาณนี้ตำแหน่งนี้ พอมาถึงหน้าเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยจากนั้นทำการเลี้ยวขวาครับผม วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยครับผม แบบเนี้ยมันยังไม่มีศัตรูนะครับจะไม่มีศัตรูมาก่อกวนนะครับ จนกว่าเราจะ เข้าโลกมืด นะครับผมเพราะงั้นเดินไปไม่ต้องกลัวนะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม หักซ้ายนิดนึงแล้วเราก็จะเจอศพที่นอนอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่สามารถเก็บชุด ได้เลยนะครับผม ซึ่งเป็นชุดของทหารนักฆ่าที่อยู่ในเมืองนี้นะครับผม ก็จะได้ชุดนี้มาใส่นะครับ แถมวิ่งก็ไม่มีเสียงด้วยนะครับผม ก็ถ้าแบบใครที่ชอบสายเนียนๆหน่อย สายแบบซุ่มโจมตีหน่อย ชุดนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อีกชุดหนึ่ง นะครับสำหรับไกด์วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะติดตามและดูทริคดีๆจากช่องนี้อีกไปแล้วครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ